ตอนนั้นเนี่ยรายการเดอะช็อคดังมาก
อืม
ใช่ใช่
ใช่ป่ะเพราะว่ามีการแบบว่าเดินสายเยอะ
มีไปเดินสายตามบ้านล้าง
ตอนนั้นก็จะมีพี่ป๋อง
มีพี่โก้พริ้วพี่ของซาตานน้อย
ซาตาน้อย ไอโมนมัมมี่พี่เอแวมไพร์
มนมัมมี่ โก้พริ้วราชบุร
โกพิวราชบุรี
ี
แล้วพี่โกสมาทีหลังใช่ไหม
พี่แจ็คเนี่ยมาที่หลัง
พี่แจ็ค
ตอนนั้นยังไม่มีพี่แจ็ค
แล้วมีพี่บอยอ่ะพี่บอย
พี่บอยอยู่
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่เรียกพี่บอยคริสเตียนก็ตั้งเป็นบ๊อบคองก้าบอยคองโก้
พี่บ๊อบ
เออ
ในยุค
ก็ไป
นั่นแหละ
แรกๆ
มาร่วมกันช่วยกันทำให้รายการบูม เรดิโอตอนนั้นเป็น The Ghost
พอบูม ทุกคนบูมใช่ป่ะพี่ป๋องแม่งยังอยู่ทุกวันนี้แต่คนอื่นแม่งทิ้งมึงคิดดูว่า
ทิ้งมัน
<laughs> ใคร อ่ะกูถามตรงๆเลยอะทุกคนช่วยกันหมดอะแต่พี่ป๋องยังมีงานจนถึงทุกวันนี้แล้วคนอื่นแบบหายไปหมดมึงคิดว่าใคร
ไปนั่งทำแคมปิ้งอยู่แถวเพชรบุรีบ้าง
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ช่วยตอบดิใคร
เอาแต่ละคนก็มีเขาเรียกว่าโตไปตามสายของตัวเองไง
ไม่แต่ทุกคนก็ไปเป็นโรคซึมเศร้าไปเป็นโรคประจำตัวเนี้ยแล้วทำไมพี่ยังอยู่ได้วะ
บ้า เขาอาจจะไม่ได้ชอบคือเขามีงานที่เขาถนัดกว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่ ถ้าเกิดจากไอ้มนโดนไล่ออกมาคนเดียวกูยังพอเข้าใจว่าไอ้มนแม่งเลวแต่ทุกคนที่อยู่รอบกายพี่ออกมาหมดแม้กระทั่งพี่แจ็คโกดอ่ะมึงคิดว่า
ยังไง
อ๋อเป็นเพราะกู
ไม่ใช่หรอกเลยพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้คือ
มึงไงนะ
มึงแก้ตัวให้ลูกพี่
ไม่ใช่กูไม่ได้แก้ตัวแต่กูพูดจริงบางทีเขาก็เป็นผู้ใหญ่
มึงแก้ตัว เฮ้ยเจลหล่น
ที่สอน
อืม
ทุกๆคนนั่นแหละแล้วก็
อืมอืม
ทุกคนเวลามันมีลู่ทางมีช่องทางนี้มันออกมามันก็มาโตของมัน ทุกคนเขาก็ไม่เคยลืมบุญคุณ
ไอ้มนเขาออกไปโตเขาก็ไปคุมคลื่นคุมอะไรแบบนี้เขาไปทำรายการ
เอาเงี้ยอย่างนั้นพาสมันเลยตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ทำไม
มึงทำมาหากินอะไร
กูก็ไม่ทำมาหากินอะไรกูก็จัด
เขาก็จัดรายการไง
รายการอะไรผีเหรอ
รายการ กูก็ไม่ใช่มากูทำ
ฟุตบอล
ฟุตบอลกีฬา
รายการบอลนะแล้วกูก็มาช่วยเขาจัดรายการแล้วกูก็มีรายการของก
แล้วก็มีธุรกิจเขาก็มีธุรกิจ
ู และใช่กูก็มีธุรกิจ
พูดจาให้มันเพราะๆหน่อยคำก็กูสองคำก็กู
อ่ะผมก็มีธุรกิจครับผมก็มีธุรกิจครับ
นี่รายการเนี่ยมีแต่คนดูเป็นร้อยนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูถามจริงๆเหอะมึงไปชนกับบอลเนี่ยไม่งั้นคนดูเยอะกว่านี้ไอ้บ้า
ไม่ รายการกูแข็ง
บอลมาชนกับกู
เฮ้ย
บอลมาเจอกู
วันเนี้ยกูเป็นคนเลือกเลยว่า <coughs> วัดกันไปเลยระหว่างบอลกับกูเนี่ยใครจะเหนือ
เฮ้ย
เดือกว่า
กว่า
อ๋อนี่คือเล็กรู้อยู่แล้วว่ามีบอลเตะ
ตอนเนี้ยคนดูของกูเนี่ยนะ
เท่าไหร่
หลักตอนนี้นะ
เท่าไหร่
379
กูจะบอกให้นะรายการมึงแข็งจริงนี่ลูกพี่กูเมื่อวาน
ทำไม
ไอ้เหี้ยไม่มีค่ารถเว้ย
โอ้ย
ไม่มีค่ารถด้วยบ่นเรื่องตังค์เหรอ
อุ้ยพี่ป๋อง
ไม่ใช่เพราะไม่เพราะว่า
พี่ป๋อง เมื่อกี้มึงนั่งกับกูมาบอกว่าไอ้เล็กไอ้ใหญ่มึงอย่ามาพูดเรื่องเงินไอ้เหี้ยกูอะไปได้ทุกเมื่อ
มึงฟัง มึงฟั งกูก่อน
ไอ้ออกตัวมึงด้วยไอ้เหี้ยตัวร้อนเลย
มึงฟังกูก่อนไอ้เล็ก ฟังก่อนไอ้ปุ๊กมันติดต่อมาบอกพี่ป๋องรายการไอ้เล็กไอ้ใหญ่มันไม่มีค่าตัวให้นะ
ไม่ต้องเสียงแข็ง
กูบอกไม่เป็นไรกูไม่ซีเรียส
แล้วไปบ่นกับไอ้มนต์พี่อะไร
ไม่ได้บอกคือจะชวนมันมาการจะชวนใครทุกคนหนึ่งมามึงก็ต้องบอกเขาว่าเฮ้ยมันมาออกรายการ
อ๋อ
อ่า
ไอ้เล็กไอ้ใหญ่มันไม่ได้ให้ตังค์นะ
อ่า
เพราะไม่มีตังค์กูก็ทำฟรีมาตลอด
คือมึง เอาด้วยว่ามึงสะดวกไหมพี่ถ้ามึงสะดวกมึงก็มาเพราะรู้ว่ามันมาได้เพราะว่ามันซีพวกเรา
อ่า อ่า อ่า
อย่างนั้นเคลียร์กันตรงๆเลยนะ
อ่า
ทุกวันเนี่ยที่มาไม่ได้ตังค์เนี่ยอย่าคิดว่าพวกกูได้ตังค์นะ
ก็ไม่เป็นไรไง
ไม่มีพวกเนี้ยที่นั่งอยู่เนี่ย
เราก็มาสนุกกันเรามาสนุกกัน
ไม่ได้ตังค์เลยเหรอ ไอ้ทำบุญหมดเลยเหรอเนี่ย
มันไม่ ตอนแรกก็หนุก ไอตอนเนี้ยกูเริ่มไม่หนุกแล้วนะเพราะกูก็ถูกคนสร้างฝันขึ้นมาไง เดี๋ยวมึงดูดิเดี๋ยวพวกมึงทำได้แม่งไม่เกิน 3-4 เทปมึงจะได้มีนี่เนี่ย10 กว่าเทปแล้ว
ก็ทำไปก่อน
เนี่ยพอพูดอย่างเงี้ย มึงคิดดูพูดอย่างเงี้ยเลื่อนวันตามใจคนดูจนครบ7 วันแล้ว กูเหี้ยกูจะไป on air วันโกนแล้วเนี่ยวัดใจแล้ววันนี้แบบวัดใจเลย บอลกับกูใครจะเหนือ
แล้วก็ผมเอาถึงเลือกพี่ป๋องมา เพราะว่าพี่ป๋องเนี่ยในวินาทีนี้ไม่มีใครเกินแล้ว
ใช่
ในโลกโซเชียลเนี่ยทุกคนเนี่ยโอ้โหผมเปิดนะป๋าดันป๋าดันป๋าดันแบบพี่แจ็คอะพี่แจ็ค the Ghost อะต้องมายอมอะสยบอะยกมือไหว้อะเรียกพ่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ ตอนก่อนก็เรียกพ่อแล้วก็เว้นหายไปตอนนี้กลับมาเรียกพ่อและระหว่างช่องว่างนั้นน่ะเขาเรียกพี่ว่า
กูจะรู้ไหมล่ะ
ป่าล้อเล่น เอางี้เดี๋ยวผมขอคุยแบบเป็นจริงจังหน่อยนะเพราะว่าในฐานะทุกทีเดี๋ยวเวลาไปเนี่ยผมจะเป็นแขกรับเชิญ
จริงจัง ใช่ใช่
แต่ครั้งเนี่ยพี่เป็นแขกรับเชิญ
โอเค
ผมจะถามคำถามแบบ20คำถามแบบควิก
โอเค
แล้วพี่ต้องตอบให้เร็วเลยนะ
เร็วด้วยเหรอ
ไอ้ตอบปกติเนี่ยนะ ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยตอบโคตรดีเลยอ่ะ เนี่ยมึงแบบคนมีประสบการณ์อ่ะ
ก็บอกให้ตอบให้เร็วบอกให้ตอบให้เร็ว
โคตร ตอบสุดยอดไอ้มนมึงฟังไว้เหี้ยคนที่ขึ้นมาระดับนี้ได้เนี่ยถ้าเกิดไม่เหี้ยจริงไม่ทำไม่ได้ มึงเข้าใจป่ะ
ก็บอกให้ตอบให้เร็วไอ้เล็กบอกให้ตอบให้เร็ว20 คำถาม
ข้อ 2
ตอบให้เร็ว แต่ให้ฟังรู้เรื่อง
เอามึงไม่บอกล่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุย่าง57
เป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพ
ตอนนี้แต่งงานแล้วมีลูกอยู่กี่คน
ไม่ได้แต่งแต่มีลูก2 คน
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ชายทั้งคู่
เพื่อนสนิทของพี่ในวัยเรียน
เพื่อนสนิทวัยเรียนก็พวกเด็กคริสเตียนหลายคนรวมไปถึงอภิก้องนูโวนี่ก็เพื่อนสนิท
พี่ก้องเป็นเพื่อนพี่
เป็นเพื่อนพี่
แน่ใจ
โธ่ก็ล่ะมาดูไอจีกูไอ้ควาย ไอ้เหี้ยก้อง ไอ้เหี้ยก้องขี่เจ็ตสกี
เดี๋ยว
อย่างนี้แล้วกูนั่งนี่มึงเคยทำการบ้านไหมเล็ก มึงควายไอ้ใหญ่มึงยังไม่ถามเลย
ไม่
มึงดูไอจีกู
นั่นพี่ขี่เจ็ตสกีเหรอ
กูขี่ไม่เป็น
ผมคิดว่ากล้องขี่พี่ก้องทำไหนป่ะเข็นรถเข็น
กูนึกว่าพี่ก้องกับเป็นพระเอกเรื่องขวัญเหลี่ยม
เหี้ยอย่าว่าแต่มึงเลยกูก็ไม่เชื่อ
เขาสอนกูขี่เจ็ตสกี
โอเคนั้น
แค่นี้ก็พิสูจน์แล้วว่ากูรักกัน
พี่ป๋อง มึงลงมา
ไม่ใช่เมื่อกี้มันขึ้นเลยไง
ไม่ใช่
ด่ากูอ่ะ
กูไม่ด่า กูแค่งงว่าวันก่อนกูเจอพี่ก้อง ซึ่งอายุเท่ากับพี่ป๋อง
57
แล้วมึงเข้าใจป่ะว่า
พี่ป๋องมันเกิดที่อะไรกับมึง
เออ
อยู่ดีๆมึงเป็นงูสวัสด์รัดหน้ามันจะเป็นอย่างนี้
แต่ทุกคนก็คุยกันขำๆเพราะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่ป๋องเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วัยรุ่นใช่เพราะว่ากูก็ถามว่าพี่30
เราเจอ
ปีแล้วไม่ได้เจอกันพี่แม่งไม่เปลี่ยนเลย
แต่เล็กใหญ่ก็ไม่เปลี่ยนเล็กก็เหมือนเดิม
ใช่เพราะกูหน้าหล่อเหมือนเดิมแต่พี่หน้าแม่งอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาห้ามมูลี่
กูไม่ได้มูลี่
เฮ้ยพวกเราอำกันได้อำกันได้
ใช่เพราะว่า
ไอ้เหี้ยมนยังหน้าตาไม่ไอ้มนยังหน้าแก่พวกมึงเลยอ่ะ
ผมไม่แก่กับมันแก่ที่ไหนไอ้เหี้ยนี่แก่เนี่ยมันแก่ไอ้นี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 ่นะนิดนึงนะเดี๋ยวนี้มันเป็นอากงเขาแล้วนะนี่เป็นตาคนละเป็นตาคนละอันนี้ดีใจนะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหลานน่ารักด้วยแต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมว่าก็นิดนึงอ่ะ นอกจากมันเป็นตานะมันมอบตำแหน่งพิเศษให้ผมกับมันด้วย
คือ
ปกติเนี่ยเราก็เป็นแค่อาเจกนะไอ้เหี้ยทุกวันนี้แม่งเราเจกแล้ว
เป็นเราเจกหมดแล้ว
แก่หนักเราเจกนี่คือจริงๆภาษาจีนมันไม่มีตากับยายมันทับศัพท์ไปคือเหมือนเป็นคุณอาที่แก่ขึ้นไประดับหนึง
อีกระดับ
อย่างเนี้ยเป็นเหล่าเจก อย่างนี้ต้องเป็นเหล่าเลยว่าเหล่าเต็ง
อันนี้เราแปะเราเต็งพ่อชั้นสอง
เจล่ามาเจอเหล่าเต็ง
ไอ้เหี้ยไปเจอ
ทำไมลงมาไม่ได้อยู่ข้างบนเดินลงมาไม่ได้คำถามจากทางบ้าน
จ้ะ
มีเมียกี่คน
คนเดียวดิ
คนเดียวนะครับ
ไอ้นี่ผมถามเลย เพราะฐานะที่พี่ป๋องเนี่ยเขารู้จักเกี่ยวกับคนรู้จักชื่อพี่ก็คือในนามผีใช่ป่ะ พี่มีความเชื่อเรื่องผีป่ะ
มีสิพี่เชื่อสิเชื่อว่ามีจริงอะไรก็ตามแต่ถ้ามึงอยู่กับบางอย่างที่มึงไม่เชื่อเนี่ยมันอยู่ไม่ได้หรอก
ชีวิตที่พี่มีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะผีจริงป่ะที่พี่เคยบอก
ก็จริง
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเขาเคยบอกกูตอนที่เขาออกรถไอ้บิทเทิลสีเขียวอะแล้วเลขทะเบียนเขาทุกคันเลยนะเว้ย13หมดเลย
ใช่ใช่
แล้วขนาดเพราะอะไรนะจะตกอับปุ๊บก็จะต้องมีคนมาช่วย
ใช่ใช่
แล้วเขาโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะตอนนั้นเขาออกรถใหม่คันหนึ่ง แล้วเขาก็ตอนสมัยก่อนเนี่ยเขามีการจับฉลากเลขทะเบียนรถ
กูจับ
ที่จับ
พ่อจับ
พ่อจับไง
ได้
ได้เลขอะไร
999
อุ้ย
จริง
มึงคิดดู
โทรมาบอกไอ้ใหญ่พ่อกูแม่งจับทะเบียนกูออกรถไว้แล้วพ่อไปจับทะเบียนสมัยก่อนจับทะเบียนได้เลข999
วพ999
ปัจจุบันเนี่ยราคาเนี่ยเกือบ10 ล้าน
แล้วขายไปแล้วกัน
ขายกินตั้งแต่800,000
ใช่ กูก็บอกพ่ออย่าขายเลยเก็บไว้เถอะไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรมีคนมาขอซื้อประมาณ 8-9 แสนมั้ง
ตอนนี้แม่ง10 ล้าน
ตอนนั้นเก็บไว้อะไอ้เหี้ยเท่าไหร่อะ
ตอนนั้นพี่อะไรพี่แย่เหรอ
ไม่ได้แย่แต่ว่าเหมือนพ่อเขาอยากขายไม่เขาอยากขายเพราะรู้สึกว่ามันมีเลข13หลายคันเขาก็เอาอยากเอา13มาใส่คันเขา
แล้วปัจจุบันเลข13ราคาเท่าไหร่
ก็แสนกว่าบาท
และ999เท่าไหร่
น่าจะเป็นล้าน
มึงเอาเนี่ยเลข13มึงอะ8คันมารวมกันเนี่ยนะ
กูนี่จะไม่น่าขายตอนนั้นน่ะกูห้ามไม่ได้
โทรไปถามเขามาว่าเขาขอซื้อคืน900,000ได้ไหม
ก็ไม่ขายไปเลยเฮีย
แต่ก็ถือว่าเป็นคนลัคกี้
ใช่
พวกเราเนี่ยนับถือศาสนาพุทธนู่นนี่นั่น เมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการ พี่เป็นคนนับถือศาสนาอะไร
ไม่ยึดติดเลย คือไม่ยึดติดหมายถึงว่าโตบ้านเป็นพุทธโรงเรียนเป็นคริสต์มีเพื่อนเป็นมุสลิมเยอะมากก็เลยเอางี้กันเอาว่าทั้งหมดรวมกันแล้วเราก็อยู่ตรงกลางไม่ยึดติด
แล้วพี่นับถืออะไร
แบบจะตอบตลกว่าพระถังซัมจั๋งก็ไม่ได้
ไม่เมื่อกี้พี่ตอบอันนึง
ตอบว่าอะไรวะ
ติดอยู่ที่บ้านรูปใหญ่ๆอ่ะ
อะไรวะคุณตั้ม
นับถืออุลตร้าแมน
เวลาก่อนออกจากบ้านทุกวันเลยนะ
ขอให้โชคดีมีชัย
อุลตร้าแมนห้อยหน้ารถอยู่
แต่นี่คือความชอบไม่ได้ผิดนะคนเราเนี่ยมันจะมีความรักความเชื่ออะไรเนี่ยแตกต่างกันไป